หลอดกาแฟเรามาทำแบบนี้นะคะ สวยน่ารักมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้จะพามาชม ร้านกาแฟนะคะ เขาตัดหลอด เป็นดอกไม้แบบนี้นะคะ แต่ข้างในก็จะใช้ขวดน้ำทำเป็นเหมือนโคมไฟก็ได้ จะเป็นดอกไม้พุ่มๆแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วหลอดหลากสีแบบนี้นะคะ ก็ตัด แบบนี้ แต่นี้เรารีดแบบไหนคะทำไมเป็นใบสวย
ต้องถามคนทำ
ๆรีดให้มันแบนๆเลยค่ะ
จ้ะ
พอตัดแล้วก็รีดแบนๆอ๋อ ตัดตรงนี้อ๋อ อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูแบบที่สอง นี่แบบที่สองเหมือนกันค่ะ นี่ก็เป็นหลอดนะคะ เป็นหลอด แต่ว่าข้างในก็ใช้หลักการเดียวกันค่ะ ใช้ขวดน้ำนะคะ ทำเป็นเหมือน เกสรใหญ่แล้วก็เอาหลอดนะคะมายึดติด เอาหลอดที่ไม่ได้คุณภาพ แล้วก็ มาผ่าแล้วก็ ยืดให้เป็นเกลียวแบบนี้ค่ะ เหมือนเราผูกริบบิ้นนะคะคล้ายๆแบบนี้ จะมีอันนี้หลอดยาว อันนี้หลอดสั้นแบบนี้นะคะ เขาใช้แต่งร้านกาแฟนะคะ นี่นะคะ สวยน่ารักมากเลยนะคะ เรามาดูมุมนี้กันนะคะ อันนี้เขาทำไว้เต็มร้านเลยนะคะ ทำไว้เต็มร้านแบบนี้ค่ะ สวยนะคะ แล้วถ้าเราอยากดูวิธีทำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีวิธีทำบอกให้ดูนะคะ ว่าเราจะทำแบบไหนนะคะ ให้หลอดออกมาสวยแบบนี้เนี่ยค่ะ แล้วก็เขาจะใช้หลอดไฟสลับแบบนี้ก็ได้ หรือจะใช้เป็นโคมไฟข้างในก็ได้นะคะ นี่นะคะ ที่ร้านกาแฟนี่อยู่ ที่ไหนร้านกาแฟนี่นะคะ มุมน่ารักน่ารักเลยนะคะ ไอเดียดีมากเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ร้านกาแฟอันนี้อยู่ เขาเรียกว่าบ้านเป็ดนะคะ ร้านกาแฟอยู่บ้านเป็ด ขอนแก่นนะคะจะใครผ่านมาเส้นนี้แวะมาชิมกาแฟได้เลยนะคะ นี่นะคะ สวยมากค่ะ เราชอบไอเดียตรงนี้นะคะ ชอบไอเดียที่เขาเอาหลอดที่เหลือใช้แบบนี้นะคะ มาทำเป็นโคมไฟเล็ก ๆนะคะ ไปแบ่งประดับร้านแบบนี้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากเพื่อนๆด้วยค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ